อุ้ยลากแล้วนี่
มันเป็นเบ็ดทำเองพวกเนี้ย สลามามันใช้มะขามเทศ
เนี่ยเหรอ อ๋อ
เกี่ยวแล้วก็ย่อนยกล่างเกี่ยวเนี่ย
ครับอุ้ยใหญ่ด้วย ของมันเด็ดนะครับ
จับมือหน่อยโชคดีครับพี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับคลิปนี้ คลิปนี้นะครับ ผมตั้งใจจะเอาตัวเบ็ดไปให้ลุงครับ ลุงจากคลิปที่แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา นี่ เขาบอกว่าต้องไอ้ผู้ครับ นี่ ใช่เปล่าไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวหาตีเลาะไปเรื่อยก่อน
มีงานอะไรมา มากันไม่หยุดเลย มาติดครบได้ตั้งแต่เช้า อุ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วครับ อุ้ยลากแล้วนี่ ตีกลางดงเลยครับลากมาแล้วครับ โดนโทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นตัวเลยครับลากมา โอ้โห นี่ นี่ครับปลาช่อนบนสะพาน ยังไงครับ อือหือ ตีในดงเนี่ยครับ ดงมะขเชษ ลากไปลากมาครับ น้ำมันนิ่งไงครับเราก็ตีได้ มันน่าจะลอยคออยู่ใต้ผัก นี่ มาจะถ่ายรูปกัน อ๋อ อุ้ยมีปลาด้วยโอ้ยตกใจเอาใช่ปลานก <laughs> ได้ตัวครับ
ปลากระสงใช่ไหม
ปลาช่อนครับ
ตัวโตไหม
ครึ่งโล
โอ้ครึ่งโลสวยแล้ว
นี่พี่ยกปลาเหรอ
ยกปลา
พี่มีตัวเบ็ดป่ะขอดูขอดูตัวเบ็ดหน่อยดิ
มันเป็นเบ็ดทำเองพวกเนี้ย มันไม่มีในตลาดหรอก
<laughs>
<laughs>
นี่ได้ป่ะเนี่ย
เพิ่งจะมาเมื่อวานได้ไปสิบกว่าตัว
ยกเนี้ยตรงไหน
ตรงเนี้ยได้สิบสี่ตัว
โอ้โห
เมื่อวานนะ
ลงไม่ได้อ่ะ
เดินเลาะไป
เฮ้ย
จะกลับไปซ้ำเนี่ย
ผมก็เดินลงไปได้ ผมก็เคย
มอไซค์มันอาจจะออกทางนู้นได้เพราะรถยนต์มันเข้ามาได้ตั้งครึ่งค่อนทางแล้วมันติดตรงนั้นหน่อยเดียว
อ๋อมันคลองนั้นนี่
ใช่ใช่
น่าเดินอะไรนะ
เมื่อวานตรงเนี้ยสิบสี่ตัว สายเนี้ย
อืม
แต่มันเป็นปลากระสง
กระส่งอะ
ช้อนตัวเดียวปลากระสงมันเยอะ
<laughs> ตีนี่ไม่ค่อยได้เจอกระส่งเลย
กระสงมันไม่ค่อยกินหรอก มันกินลูกปลา
แต่เวลามันกินดีอะโหตับ
มัน วันก่อนพวกทำศาลามามันใช้มะขามเทศ
เนี่ยเหรอ
เกี่ยว
อ๋อ
เกี่ยวแล้วก็ย่อนโยกลากมันเครียดอะ
ครับ
พวกทำศาลาเอามาเอาไปเยอะแล้ววันก่อนได้ไปตรงนี้ไม่
แล้ว
สงสัยจะเกินยี่สิบ
อืมตรงเนี้ย
ห้าหกคนอะ
ตรงเนี้ยเด็ดมากเลย
ปลามันดันแต่รู้ขึ้นมาไง
อืม
แต่นี้อีกสองสามวันก็น่าจะไม่ค่อยมีตัวแล้ว พอน้ำขุ่นมันจะหาย
อืม
ถ้าน้ำใสอะลงได้เลยยังไงก็เจอ นี่มันเริ่มขุ่นแล้ววันนี้
ครับ
ปลามันดันกับประตูนั้นขึ้นมาไง มันก็น่าเดี๋ยวขยับไปตรงนู้นน่ะ
<laughs> ตรงนู้นโอ้ มัน ตีจนทีนี้ละ คนตีเยอะ
ลูกไอ้โดก็มีนะแต่มันไม่กินเบ็ดเมื่อวานน่ะรุ่นๆขนาดข้อมือขนาดแขนน่ะ
มาลองตรงนี้ดีกว่าครับ ลมส่วนด้วย เฮ้ยเฮ้ยมามามา ต้องเคาะ อุ้ยกลับกลับกลับ กลับไม่โดน หายวะ ไม่เห็นตัวเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม ครับอุ้ยใหญ่ด้วย อุ้ยล้างอยู่ล้างอยู่ ต้องวัดต้องวัดส่วนแล้ว <laughs> ตัวใหญ่ นี่ครับ ร่างเลย ของมันเด็ดนะครับ ทางนี้มันไม่มีที่ลงนะ โอ้เหมือนตัวเมื่อกี้เลย โอ้แล้วจะเอาไงวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเลือด <laughs> วิ่งไง เฮ้ย พาไปฟังเลยกัน โอเคครับตัวที่สองครับของเช้าวันนี้ครับ <laughs> ปลาช่อนภาคเกษตรครับ <laughs> กัด นี่แองคิโลครับใบหลิวตัวใหม่ นี่ครับ ไป ลุง โห ฮะ
ไปลงทองซอยเลยพี่
ไป ใช้หรอไม่รู้
ไหนดูนะ เออใช่
ใช้หรอ
เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่แล้วตัวนี้
อ๋อ อืม
เก็บไปใช้
จับมือหน่อยโชคดีครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเจอเดี๋ยวเก็บเอาดูสมเด็จค่อยองค์ขอบคุณมากครับ พอหลัง
เพราะเมื่อวานตีไปโอ้ไม่กัด
เออ อืม มันมีมีอยู่ตรงนั้นสองข้อ
อืม ครับ
ลงกระท้องเนี่ยนะ
ครับ
ลงมาเลย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็วันนี้จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะออกมาตกปลาหรอกครับ ก็ตั้งใจว่าจะเอาตัวเบ็ดไปให้ลุงแกเขา ซึ่งคลิปที่แล้วลุงบอกว่าลุงไม่มีตัวเบ็ด แต่ไปซื้อมันก็ไกลครับ มันก็ไกลจริงๆครับ เกือบร้อยโล ผมไปตกปลาที่นั่นไง เจอลุงแกพอดีเขาก็มาถาม ว่ามีตัวเบ็ดหรือเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจนะ อะไรตัวเบ็ดยาวๆ เอาไว้ตีอะไรนะไอ้ผู้ ผมก็ไม่เข้าใจหรอก แต่ก็เลยไปหาดูในเน็ตดู อ๋อ เป็นอย่างนี้ก็เลยไปซื้อให้เขาครับ ตอนแรกก็สองจิตสองใจจะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าเพราะมันไกลด้วยไงครับ เออสัญญาเขาไว้แล้วก็เลยต้องไปครับ นี่ เมื่อเช้าก็ได้ปลามาสองตัวครับเราว่าจะหาปลาปิดคลิปซะหน่อย งัดรุดหมดเลยครับสงสัยจะไม่มีดวงแล้วครับ ขอฝากเหยื่อไปด้วยครับแองคิโลครับ จากค่ายแรปเตอร์ ตัวเบ็ดขนาดหนึ่งโอครับ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ไม่ไหว ลวงไม่ได้ปลาโอเคครับ